เป็นการตอบโต้สืบเนื่องจากรอบที่แล้วนะครับ สังเกตดูนะครับย้อนกลับไปตั้งแต่ต้นซูเราะห์เนี่ยคำถามของพวกมุชริกีนเนี่ยมีอยู่แค่สามอายัตหมายถึงว่า ประเด็นที่เป็นปัญหาของพวกมุชริกีนก็คือตอนที่พวกเขาแสดงความ แปลกใจ แปลกใจอะไรแปลกใจต่อท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ที่ว่าอยู่ดีๆทำไมอัลเลาะห์ตะอาลาต้องส่งนบีมาด้วย แปลกใจที่ว่าเอ๊ะ คนเราตายไปแล้วมันจะเกิด จะเกิดเอ่อเกิดฟื้นขึ้นคืนชีพขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งได้อย่างไร ซึ่ง ไอ้ความคิดแบบเนี้ยมันอยู่แค่ สามอายัดเองตั้งแต่สุเราะห์ตั้งแต่ต้นสุเราะห์ ถ้าจะว่าไปก็คือแค่สองอายัดอายัดที่สองกับอายัดที่สาม ในขณะที่การตอบโต้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะตอบโต้แจกแจงรายละเอียดเนี่ยมากกว่าการตั้งคำถามของพวกมุชริกีน เพื่อให้ไม่มีช่องทางที่พวกเขาจะ อ้างต่อได้อีก ไม่รู้ใช่ไหมมาเราจะเล่าให้ฟัง สับสนใช่ไหมมาเราจะคลายปมความสับสนของพวกเจ้าให้ เพราะที่พวกเจ้าพูดออกมาอย่างนี้เนี่ยมันเกิดมาจากความไม่รู้ ความสับสนของพวกเจ้าเกิดมาจากการที่พวกเจ้ารู้แค่นี้แล้วปฏิเสธสิ่งที่ตัวเองไม่รู้ ดังนั้นเราจะบอกให้เจ้ารู้ เจ้าจะได้ไม่อ้างกับเราอีก จะได้ไม่ไปอ้างต่อหน้าเราในวันอาคิเราะห์อีกว่าที่เราไม่เชื่อตะวันฟื้นคืนชีพเพราะเราไม่รู้ไม่ใช่อัลเลาะห์ตะอาลาจะไม่ปล่อยให้มีข้ออ้างเหล่านี้อยู่กับคนที่ไม่เชื่อพระองค์ ในวันอาคิเราะห์เราจะไปอ้างต่อหน้าอัลเลาะห์ตะอาลาไม่ได้อีกว่าที่ไม่ศรัทธาเพราะ เพราะอะไร เพราะสับสน อัลเลาะห์ตะอาลาไม่ปล่อยให้มนุษย์สับสนมาสิเราจะบอกให้เจ้า